อภิธรรมย่ำประโคม สุดรั้งโน้มเหนี่ยวใจให้อาดูร สิ้นแล้วองค์ราชามหาราช ทะดุจปราชญ์ศาสตร์แสดงดุจแสงสูญ เหล่าข้าพระพุทธเจ้าเศร้าทวีคูณ น้อมจิตทูลกราบกรานตราบนานเนา ราชการ บุคลากร และนักศึกษาของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ขอบพระคุณท่านคณบดีเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ ขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหาร จากพระปฐมบรมราชโองการเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมถือว่าเป็นคำมั่นสัญญาที่พระองค์ท่านทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยสุขให้แก่ประสบนิกรของพระองค์ท่านเสมอมาครับ พระองค์ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย อีกยังทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะครับที่ประชาชนชาวไทยได้อาศัยใต้ร่มพระบารมี ต่างมีความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ พระองค์ท่านทรงอุทิศเวลาพระวรกาย กำลังพระปัญญาและกำลังพระราชทรัพย์ครับ ในการปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อความสุขของอาณาประชาราษฎร์ เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติตลอดมา ผ่านข่าวไปร่วมพิธีได้ครับ ครับลำดับต่อไปก็ขอเชิญท่านคณาจารย์และบุคลากรนะครับและนักศึกษาก็ขออนุญาตค่อยๆทยอยลุกขึ้นนะครับ เท่าที่ทราบคือนักศึกษา ทางชั้นปีจะมีมีเรียนต่อใช่ไหมครับก็จะ ในโอกาสนี้ก็อยากขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารอาจารย์อาวุโสนะครับได้ให้เกียรติถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึก ร่วมกับท่านคณบดีนะครับด้านหน้าประ ขอบคุณมากนะครับที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับการตั้งโต๊ะ ลงนามเพื่อถวายความอาลัย พระวานนะครับสิบห้าวันที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงครับ สำหรับในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาจะเป็นพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล พิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารหนึ่งร้อยวันที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงครับก็ขอเชิญนะครับทุกท่านเข้าร่วมในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลที่ทางจังหวัดจัดขึ้นณวัด